Heat Index ของกรุงเทพพุ่งเป็น ห้าสิบสาม องศาเซลเซียสแล้วจ้า ช่วงนี้อากาศร้อนมากๆนะครับ แล้วก็ส่งผลกระทบถึงสุขภาพกายและใจของคนไทยคนกรุงเทพเป็นอย่างมาก แล้วก็มีรายงานอันหนึ่งจาก ซี บี เอส News ซึ่งเป็นสำนักข่าวระดับโลก เขาเอ่อมีบทความเกี่ยวข้องกับสภาพอากาศร้อนในภูมิภาคเอเชีย แล้วในเนื้อข่าวนั้นเขาได้รายงานหลายประเทศ แต่ว่าอุณหภูมิที่สูงที่สุดที่กล่าวถึงก็คือกรุงเทพของเรานี่เองครับ ห้าสิบสาม องศาเซลเซียส แต่ไม่ใช่อุณหภูมิจาก กรมอุตุนิยมวิทยาที่เป็นอุณหภูมิปกตินะครับ แต่เป็นอุณหภูมิที่เรียกว่า heat Index ตัวนี้สำคัญกว่าอุณหภูมิในเมืองหรือในประเทศนั้นอีก เพราะมันเป็นอุณหภูมิที่คนรับรู้หรือคนรู้สึกว่าอุณหภูมิเท่าไหร่นะครับ คือร่างกายของเราเนี่ยรับรู้ว่ามันเป็นอุณหภูมิเท่าไหร่ ถ้าเป็นเมืองนอกในช่วงอากาศหนาวเขาจะเรียกว่า wind chill เลยนะครับ ว่าเอ่อลมที่พัดมาโดนตัวเราเนี่ย ตัวอากาศรอบๆที่เย็นเนี่ย แต่มีลมที่พัดมาโดนตัวเราเนี่ย แล้วเราอะรู้สึกว่าอุณหภูมิมันเท่าไหร่ ซึ่งโดยปกติก็จะหนาวกว่าอุณหภูมิปกติของเมืองเมืองนั้นนะครับ Heat Index ก็เหมือนกันครับ แต่กลับกันก็คือเป็นเรื่องของอากาศร้อน แล้วแน่นอนสภาพอากาศร้อนอยู่ แต่ว่าเราเนี่ยรู้สึกอย่างไรจากความชื้นสัมผัส ความชื้นที่มีอยู่ เอ่อ ความเร็วของลมที่พัดลมร้อนเนี่ยครับ เข้ามาโดนตัวเรา และปัจจัยอื่นๆอีก ซี บี เอส รายงานว่ากระทรวงสาธารณสุขของประเทศไทยเนี่ยแนะนำให้คนหลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมกลางแจ้งให้อยู่แต่พื้นที่ในร่มนะครับ แล้วก็มีรายงานว่ามีผู้เสียชีวิตอันเนื่องมาจากฮีทสโตรกหรือเกี่ยวข้องกับเรื่องของอุณหภูมิที่เพิ่มขึ้นสูงมากเนี่ยถึง สามสิบ คนแล้ว แล้วก็เมืองหลวงของประเทศไทยครับ กรุงเทพก็มี Heat Index นะครับ อุณหภูมิที่คนรับรู้หรือคนรู้สึกได้จริงเนี่ยอยู่ที่อันตรายอย่างสูงสุดนะครับ extremely dangerous ที่ ห้าสิบสาม องศาเซลเซียส ก็เป็นปัญหาใหญ่ๆที่เราจะต้องเจอกันอีกต่อไปครับ เพราะว่าในรายงานฉบับนี้เนี่ยได้พูดถึงอุณหภูมิของประเทศอื่นๆที่เป็นประเทศเพื่อนบ้านเราและปัญหาการเพิ่มขึ้นของอุณหภูมิในช่วงหน้าร้อนนี้ของทวีปเอเชียใต้และทวีปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากอากาศร้อนในช่วงนี้มากที่สุด ลองไปดูกันครับว่าเป็นยังไงบ้าง อย่างเช่นเมียนมาครับ เอ่อ มีอุณหภูมิขึ้นถึง record high นะครับ อุณหภูมิสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ของเขาที่ สี่สิบหก องศาเซลเซียสนะครับ แล้วก็ Heat Index ก็สูงกว่านั้นแน่นะครับ ที่ประเทศฟิลิปปินส์ครับถึงกับต้องหยุดเรียนหรือว่าปิดโรงเรียนหรือว่าให้เรียนที่บ้านกับโรงเรียนหลายพันโรงเรียนเพราะว่าอุณหภูมิเพิ่มขึ้นเกินกว่า สี่สิบสาม องศาเซลเซียสนะครับ ที่ประเทศเวียดนามครับแน่นอนก็เกิน สี่สิบสาม องศาเซลเซียสแล้วก็รัฐบาลก็เตือนถึงความเสี่ยงต่อการเกิดไฟป่านะครับการขาดน้ำแล้วก็เรื่องของ heat stroke นะครับนักประวัติศาสตร์ผู้ที่ศึกษาการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมของโลกบางคนถึงกับระบุว่าการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิไปสู่อากาศร้อนจัดคราวนี้ในทวีปเอเชียใต้และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่รุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ของโลกแล้วนะครับแล้วยังไม่จบแค่นี้ครับเพราะเขาคาดการณ์กันว่าช่วงหน้าร้อนอย่างโหดร้ายจริงๆจะมาในเดือนพฤษภาคมและเดือนมิถุนายน เมษายนที่ผ่านมายังไม่ใช่ช่วงเวลาที่ร้อนที่สุดที่จะเกิดขึ้นนะครับที่น่ากังวลเพิ่มเติมก็คือภูมิภาคเอเชียใต้และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นภูมิภาคที่มีประชากรหนาแน่นมากที่สุดในโลกเมื่อเทียบกับภูมิภาคอื่นๆและมีประชากรที่มีความยากจนอยู่เป็นจำนวนมากสองตัวนี้มาผนวกกันครับมีความแออัดและยากจนทำให้สามารถหลีกเลี่ยงหรือต่อสู้กับอุณหภูมิที่ร้อนจัดได้ลำบากมากยิ่งขึ้นเพราะว่าสภาพแวดล้อมที่อยู่กันอย่างแออัดคุณภาพชีวิตที่ไม่ดีกำลังทรัพย์กำลังเงินที่จะไปซื้อทรัพยากรต่างๆซื้ออุปกรณ์ต่างๆมาต่อสู้กับอุณหภูมิความร้อนเนี่ยก็ยิ่งยากตามไปด้วย มาดูกันที่ทวีปเอเชียใต้ครับเมื่อปีที่แล้ว สองพันยี่สิบสาม อากาศก็ร้อนจัดเช่นกันครับที่ประเทศปากีสถานครับมีผู้เสียชีวิตอันเนื่องมาจากอากาศร้อนนะครับก่อให้เกิดโรคต่างๆเนี่ยมากกว่า หนึ่งร้อย คนในช่วงเดือนเมษายนถึงเดือนพฤษภาคมในปีที่ผ่านมา ไม่ใช่แค่เรื่องของการเจ็บป่วยหรือการเสียชีวิตอันเนื่องมาจากอากาศร้อนเท่านั้นครับยังนำมาซึ่งการขาดแคลนอาหารด้วยเพราะว่าด้วยอากาศร้อนก็ทำให้พืชผลต่างๆไม่ออกดอกออกผลตามที่ต้องการพืชอาหารต่างๆรวมถึงเรื่องของการปศุสัตว์ก็มีปัญหาในการผลิตผลตามไปด้วยก็ส่งผลกระทบต่อเนื่องถึงประชากรหลายล้านคนทีเดียว ในปีนี้ครับที่ประเทศอินเดียสองอาทิตย์ที่ผ่านมามีผู้เสียชีวิตอันเนื่องมาจากฮีทสโตรกไปแล้วนะครับถึงสามสิบหกรายแล้วก็ที่ประเทศบังคลาเทศครับในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมารัฐบาลต้องสั่งประกาศปิดโรงเรียนนะครับหยุดเรียนชั่วคราวอันเนื่องมาจากอากาศร้อนเกินกว่าที่นักเรียนจะนั่งเรียนในห้องและเดินทางมาโรงเรียนได้อย่างปลอดภัยต่อสุขภาพถึงสองครั้งสองคราวทีเดียวนะครับ ทีนี้ลองมาดูกันว่าต้นเหตุของการเกิดอากาศร้อนจัดในช่วงนี้เกิดมาจากอะไรนะครับ นักวิทยาศาสตร์ก็ได้อธิบายถึงหลากหลายสาเหตุนะครับ สาเหตุแรกก็คือเรื่องของเอลนิโยนะครับ และในช่วงเวลานี้เอลนิโยกำลังจะเปลี่ยนไปสู่ลานิญา แล้วเขาบอกว่าช่วงรอยต่อระหว่างการเปลี่ยนผ่านตัวนี้จะมีอุณหภูมิขึ้นสูงเป็นอย่างมาก แล้วก็จะทำให้เกิดอุณหภูมิร้อนจัดในมหาสมุทรอินเดีย ซึ่งตัวนี้นะครับ ลมต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะพัดผ่านมาตั้งแต่อินเดีย ปากีสถาน บังกลาเทศ เมียนมา และไทย แต่ปีนี้นะครับ ด้วยอุณหภูมิร้อนจัดตัวนี้ เนื่องจากการเปลี่ยนผ่านระหว่างเอลนิโยไปสู่ลานิญาช่วงรอยต่อจะร้อนมากๆ มันพัดไปถึงประเทศฟิลิปปินส์ อย่างที่ผมรายงานว่าประเทศฟิลิปปินส์ก็มีปัญหาอย่างหนักนะครับ ต่อมาครับ ปรากฏการณ์อีกอันหนึ่งที่ส่งผลกระทบต่ออากาศร้อนจัดในช่วงนี้ก็คือการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศแล้วก็โลกร้อนขึ้น global warming อะนะครับ มันทำให้ความเสี่ยงที่จะเกิด heat wave หรือคลื่นความร้อนที่พัดไปทั่วโลกเนี่ยเพิ่มขึ้นกว่าสมัยก่อนถึง หนึ่งร้อย เท่าทีเดียวนะครับ แล้วผลของอากาศร้อนจัดในช่วงนี้มันไม่ได้จบแค่ตอนนี้เท่านั้นครับ ไม่ได้จบแค่ในหน้าร้อน เพราะว่าแน่นอนว่าผลิตผลทางการเกษตรที่เสียหายอันเนื่องมาจากอากาศร้อนไม่ได้ส่งผลกระทบในระยะสั้นแน่ มันส่งผลกระทบในระยะยาวต่อการขาดแคลนอาหารของประชาชนในประเทศแถบนั้นนะครับ แล้วก็ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจเรื่องของการส่งออก และมีความเสี่ยงต่อการเกิดภัยธรรมชาติประเภทอื่นๆตามมาด้วยนะครับ แน่นอนว่าปีไหนที่อากาศร้อนจัดอีกแป๊บหนึ่งเข้าหน้าฝนก็จะมีฝนตกหนักนำมาซึ่งปัญหาเรื่องของน้ำท่วมในช่วงหน้าหนาวอากาศก็อาจจะหนาวจัดส่งผลกระทบต่อเรื่องของสุขภาพและก็ความปลอดภัยของประชาชนในช่วงอากาศหนาวตามมาอีก เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือภัยธรรมชาติต่างๆในโลก จะเกิดขึ้นถี่ขึ้นและรุนแรงขึ้นอันเนื่องมาจากการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศ แล้วรายงานของเขาเนี่ยนะครับก็ยังบอกอีกว่าในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยเป็นปีที่โลกร้อนที่สุดในช่วงหลายปีที่ผ่านมา แล้วก็องค์การสหประชาชาติเนี่ยก็บอกว่าในทวีปเอเชียเนี่ยกำลังได้รับผลกระทบจากเรื่องของการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศเป็นอย่างมาก เพราะว่าการดูแลรักษาสภาพแวดล้อมยังไม่ดีพออันเนื่องมาจากว่าประชาชนยังอยู่ในฐานะยากจนครับ ตัวนี้เป็นประเด็นสำคัญ พอคนเราจนไม่มีข้าวจะกินแล้วเนี่ยการที่จะใส่ใจกับภาวะแวดล้อมและอื่นๆเนี่ยมันถูกผลักไปอยู่ข้างหลังแทนครับ ยังไงก็ต้องมีชีวิตรอดมีกินก่อน มีโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ เพียงพอต่อการใช้ชีวิตอย่างเหมาะสมก่อนนะครับ แล้ว ส่งผลกระทบกับตัวเองครับ เพราะว่ารายงานการศึกษาทั้งหมดบอกว่าไอ้การเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศภาวะโลกร้อนเนี่ยคนที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดก็คือกลุ่มคนจนนี่แหละครับ ที่ผมบอกว่าเขาไม่มีความสามารถในการที่จะไปซื้อหรือจ่ายเพื่อป้องกันตัวเองจากการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศได้ ข้อจำกัดในเชิงของเศรษฐกิจของเขาทำให้เขาไม่สามารถเลือกที่ตั้งหรือเลือกพื้นที่ที่มีความปลอดภัย หรือมีความสามารถในการรับมือกับการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศได้ อาชีพการทำงานของเขาแน่นอนทำ Service Job ทำเรื่องของ Dirty Job พนักงานทำความสะอาดในเมืองและอื่นๆที่ต้องทำงานกลางแจ้ง เขาหลีกเลี่ยงจากผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศ โดยเฉพาะยิ่งอากาศร้อนไม่ได้ เพราะถ้าเขาไม่ทำเขาก็ไม่มีเงินจะกินข้าวนะครับ จากรายงานข่าวฉบับนี้เนี่ยทำให้เราสามารถตีความและแสดงความเห็นได้ว่ามันมีเรื่องของความเหลื่อมล้ำทางฐานะต่อการรับมือต่อการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิและการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศ climate change อยู่ค่อนข้างมาก เราจะเห็นภาพว่าคนจนคือคนที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดจากอากาศร้อนรวมถึงการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศในประเด็นอื่นๆด้วยนะครับ เพราะว่าเขาไม่มีกำลังทรัพย์พอที่จะรับมือต่อสู้กับมัน ต่อให้เขาอยากจะทำคุณภาพสิ่งแวดล้อมให้ดีขึ้น มันก็กลายเป็นสิ่งที่มีราคาแพงหรือมีต้นทุนสูงเกินกว่าระดับรายได้ของเขาที่จะจ่ายได้ วัสดุรีไซเคิล วัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมต่างๆ ยังอยู่ในราคาสูงเกินกว่าที่คนจนจะเอื้อมถึง เขาจำเป็นต้องใช้วัสดุใช้สิ่งของและองค์ประกอบต่างๆในชีวิตประจำวันที่ไม่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแต่อยู่ในราคาที่เขาจ่ายไหว การทำงานของเขาแน่นอนครับ ผู้มีฐานะยากจนทำงานกลางแจ้งทำงานใช้แรงงานหนัก เขาไม่สามารถหลีกเลี่ยงต่อการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศได้ เขาไม่สามารถหลีกเลี่ยงต่อสภาพอากาศที่รุนแรงได้ เพราะถ้าเขาไม่ทำ เขาก็ไม่มีเงินกินข้าว ดังนั้นสิ่งที่เราควรจะผลักดันมากๆก็คือหน่วยงานภาครัฐจำเป็นจะต้องผลักดันแล้วก็สนับสนุนให้การรับมือกับการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศเป็นเรื่องที่เท่าเทียมกันสำหรับทุกคน การควบคุมราคาของอุปกรณ์และวิถีชีวิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเป็นประเด็นสำคัญที่รัฐจำเป็นต้องผลักดัน อาจจะต้องเป็นผู้รับทำเองในบางมิติเพื่อทำให้เกิดความเท่าเทียมกันมากขึ้นนะครับ วันนี้ก็ต้องขอลาไปหลบร้อนก่อนนะครับ อากาศร้อนเกินไปจริงๆ แล้วพบกันใหม่ใน episode ต่อๆไป สวัสดีครับ